สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ CoachZay Channel นะครับ แฟนเพจ CoachZay Channel อุ๊ผิดแล้ว ปิดปิดปิด
ฮะฮะ
ปิดก่อนปิดก่อนมึงไปไลฟ์ใน CoachZay ไม่ได้ไลฟ์ในเพจตอนเนี้ย
ไอ้ตอง
เข้าใจยัง
ไอ้ตอง
เออลบปิดปิดลบนะลบนะลบก่อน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไปไลฟ์ในเพจในเฟซ CoachZay สร้างแรงบันดาลใจไม่ได้คนไม่ดูต้องเพจ
อ๋อวันนั้นพี่สายเขา
เราสลับกันไง
เออวันนั้นพี่สายเปลี่ยน
เอาไหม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 มึงไลฟ์ชื่อนี้ผิดไลฟ์ในเพจพี่
อ๋อเวลาสลับยังไงอ่ะ
กดตรงนี้กดตรงบนนี้
อืมรูปรูป
ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างผิดผิดที่นี่ที่นี่กดแถวนี้แถวนี้
ก็ไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ
เออเออไม่ใช่สิตรงนี้ป่ะตรงนี้นี่นี่
นี่เหรอ
เออ
ออก
แล้วก็ switch profile อันอันบนสุดอ่า
อ๋อ
switch profile เรื่องล่างเออ
อ๋ออันนี้ เอ้ยกูเตือนมันเป็นอันนี้ตลอดไง
แต่กูงงว่า
เออ
ไปไลฟ์ในเพจเดี๋ยวเรา
ไม่รู้เลย
เปลี่ยนแล้วเป็น
มายัง
CoachZay Channel
ดูดิ
นี่ไง
ทำไมหน้าไม่เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ Facebook ก่อนนี่ไงถูกละ
มาละโอเคตื่นเต้นแล้วกู
โอ้โอ้ YouTube YouTube ก่อนสิ้นสุด
ลบออกก่อนนะ YouTube บอกพอยกเลย